นี่กรรมฐานที่ปลอดภัยมากขึ้นนะอย่างเรารู้สึก ร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกรู้สึกไปเน้นที่ความรู้สึกไม่เน้นที่ความสงบนะ ให้เน้นที่ความรู้สึกตัวหายใจไปด้วยความรู้สึกตัวหายใจออกเห็นร่างกายหายใจออกหายใจเข้าเห็นร่างกายหายใจเข้ารู้เนื้อรู้ตัวไปนะ จิตมันสงบลงไปนะด้วยความรู้เนื้อรู้ตัวนะ เป็นสมาธิที่ดีนะ หรือหายใจไปรู้สึกแหมมันเหนื่อย นะหายใจมาตั้งแต่เกิดไม่เป็นไรพอ กำหนดลมหายใจใหม่มันเหนื่อยเหลือเกินนะ ไม่ถนัดก็ไม่ต้อง ก็รู้สึกร่างกายที่เคลื่อนไหวก็ได้ ร่างกายเราเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะ อย่างน้อยเราเวลาเราหายใจใช่ไหมหน้าอกเราท้องเรานี่มันก็กระเพื่อม หันซ้ายหันขวาเนี่ยร่างกายก็เคลื่อนไหว นะยกไม้ยกมือเนี่ยร่างกายมันเคลื่อนไหวเดินอยู่ร่างกายก็เคลื่อนไหว นั่งอยู่ก็เคลื่อนไหวใช่ไหมนั่งเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยเวลาร่างกายเราเคลื่อนไหวนะคอยรู้สึกไว้ รู้สึกบ่อยๆนะ ใจเราไม่วอกแวกไปที่อื่นใจมันก็สงบลงมา เราจะมีความสุขนะเวลาที่ใจมันสงบลงมา มีความสุขแล้วเรารู้เลยความสุขอย่างโลกโลกนะร้อนเป็นสุขร้อนๆนะความสุขจากการภาวนาเนี่ยเป็นความสุขที่ร่มเย็น คนละชั้นกันนะ เพราะฉะนั้นคนไหนภาวนาได้นะใจเข้าถึงความสงบแล้ว ให้ไปอยู่กับโลกเนี่ยจะรู้สึกโลกนี้ร้อน อย่างพระมาอยู่ที่นี่แต่เดิมก็เหมือนพวกเราเป็นฆราวาส มาบวชเป็นพระทีแรกนะอึดอัดโอ้ระเบียบเยอะต้องทำโน่นนี่นะอึดอัด พออยู่วัดไปช่วงยาวๆนะ มีธุระ ทางบ้านต้องออกไปเมื่อญาติผู้ใหญ่ตายแล้วออกไปร่วมงาน ออกไปแป๊บเดียวหนีกลับมาวัดแล้ว โลกข้างนอกมันวุ่นวายนะ โลกข้างนอกมีแต่ความร้อนมีแต่กิเลส เนี่ยใจที่มันเข้าถึงความสงบของจิตใจแล้วเนี่ย พอออกไปกระทบโลกมันจะรู้ในโลกไร้สาระ ความสุขในกามคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรไม่มีสาระเป็นความสุขแบบเร่าร้อนนะ ไม่เหมือนความสุขความสงบจากการภาวนาจิตใจเรามีความสุขมันร่มเย็นนะ